เอา
เอาเจอกระตาเลย
อืมตัวนั้นรถเฮาน่ะ ฮุบเหมือนรถฮุบเหมือนสองกอง เอาตัวนี้รถ
<laughs> ว่าผมมาให้เลยแหละ
บ้าห้าวข้างนี่มีได้ฮะ
นกคนนกท่าเขา ทีมงานผู้ชายเขาไป ยำกับ
โคไปเลยนะโคบ้างนะโค
นก
โคนก
อืม
นกอันไปการเมื่อคืนนี้นะบ่
อืม ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผู้ติดตามและรับชม วันนี้กับมื้อที่สามมื้อที่สี่แล้วยังเมื่อแล้วมื้อกะ พากันลงไปตั้งน้ำนะไปกับสะสอนตั้งน้ำมาหนึ่งข้าวเพราะว่าน้ำมันเฮาเอามาตะเฮินกับมันเมิดแล้วทุกคนเอ้ยจงไว้กิน ค้อนนะได้คู่อะเพราะว่าเอาคู่มากิ่งหนึ่ง ตักน้ำได้ก็พากันหามเอา มื้อนี้อากาศหนาวหนาว เพราะว่าพากันย่างลง ลงตักอยู่อันน้ำสร้างอัน น้ำคำดังจันทร์ผู้ ปึ๊บ ทางลง เออหิวขึ้นได้ยิน โอ้ย นี่น้ำสางก็ได้ เฮาต้องซะซะนี่ใส่งามแล้วนี่
งามอยู่บ่
งามอยู่หำเบิดตองหลาย ตอนนี้เราก็ลงมาตั้งน้ำนะ มาตั้งน้ำใสอยู่มือนึ่งข้าวแล้วก็เอ็ด น้ำมัน โอยูโคกินน้ำ ได้เป็นหาบอยู่เนาะหาบอ่ะ
อืม
โอ้คุณเลย
เต็มแล้วบ่
อยู่เต็มแล้วได้พ่อบอกจำนี่
เอาเต็ม
โอ้ย
เอาเต็มเต็มเลยบ่
หิวขึ้นมีเพได้โหเจ็บมันนะ
อยู่ขึ้นแพอยู่บ่ นัก
อืมนะ นักนักนัก โอ้ย น้ำน้ำน้ำ ได้อยู่บ่ ตอนนี้ก็หามน้ำหามน้ำมือมือบอน <laughs> เจ็บบ่าดิ จอนมันเจ็บบ่า
สต็อปโอ้สต็อป ผมมีปะ ฮะ
อืมแบบนี้แหละ
โอ้ยนักนัก จะมาฮอตบอนจ้ะ ล้างมือก็เป็นน้อย มาฮอตบอนแล้วก็นึ่งข้าวก็มีคนเพราะว่าตักน้ำใสกินนี่นะ เชื่อข้าวนึ่ง
ข้าวกระแดง เนี่ย โอ้ยข้าวน้อยไปแห้งเฮ
ข้าวน้อยบ่
มาถ้วยเดียวนึงได้
มาถ้วยเดียวนึง
มาคงเขาเย็น ยัดน้ำยัดน้ำหมด
<laughs> น้ำอยู่ไกลเนาะ
น้ำน้อย เอิบ อ้าวตอนเช้าไปทีละ
ตอนเช้า
ใช่ตอนเช้าไปนะ
หน้านี่บ่ได้เฮ็ดปืนหลุดมือบ่คือเถื่อนบ่
บ่ได้
ตอนเช้าไกลเดียว
อืม เงียบมาก่อนอึ๊บ เลือดพื้นตัวนี้มันงอขึ้นเนาะ เอ๊บ
ข้าวเย็นเฮามีบ่
มีอยู่ตีบหนึ่ง
อืมนี่เดี๋ยวละ
ตัวนี้กันนกนะนกล่างเขาได้มาเมื่อคืนนี่ในช่องโต กับอัน บางบางล้อตัวหนึ่งบ่บางใน จนบางกับพ่อแตงโมเพิ่นนั้น จี้แล้วล่ะ เจ๊เลยนกในจี้ปิ้งบ่ บางนี่นะเอ็นเลิกกินลามบ่
สีน้ำ
อืมไม่ได้เฮ็ดลาม ตัวน้อยๆนึงจี้แล้วแล้วก็ โอ้มันเป็นปลาแดะเลย นี่ปลาโคมคืนตัวนี้เอ็ดปลาแดะ หลายๆเติบทุกคนเลย มือปันเดียวตะเฮิน อืมพยากปะเราจ้ะ นกคนนกฆ่าเขา ทีมงานผู้ชายเขาไปยำกับ
ลงง่ายเนาะ
อืมหายเลยขนนกเลย นี่คือโลกคนไก่เนาะ
คือบ่
ไก่โลน้ำมัน นี่ไม่ได้โลลกเลย
อืมแม่แตงโมมันก็โลกหนนกทุกคนเลย บ่นกเพราะว่าค่อยไปจักซื้อมันนกอีนะ เขาเอิ้นนกเปิ
นกล่าง
นกล่าง
อืม
อืม
นกล่างแหละนี่
นกนกลกนกท่าเขาทุกคนเพราะว่าเขาเขาก็ยังไม่ทันได้สุกอยู่ นกล่าง
อืม
นกล่าง
นกล่าง
เพราะว่าบ้างหัวดาโดนมาจี้แล้วแล้ว <laughs> เพิ่นโคแล้วเพิ่นเอาอย่าลามเอา นกนี่เฮ็ดเลิกปิ้งทำลาบ่หรือลาบ
อืมจาก มันจะยันปีงเลย
ปิ้งทำลาไว้มื้อสิกินแต่เฮิรนเนาะ ทางหม้อข้าวเขาก็ยังไม่สุกอยู่
อือหือ โมกับพิธีคาร
ลาม
นี่นะลกคนแล้วแล้วเรามาจี้นก อืม
ว่าลาบไปกินมื้อนี้ก็เลย ส่วนคนที่ย่างอย่างคูดมือเลย ได้เป็นเจ็บ
เข้ากับทันละสุกเลยทุกคนเลยกำลังอายขึ้น
ยามที่มันเพิดเลยมันเหลือใจเดียวเลย
เห็ดเพอนี่นะ
ลามแล้วบัดนี้
ไม่ได้เชื่อมาคิดบ่ได้นะ
บ่
ปรุงเครื่องเลยละ
เชื่อเกิดเพิ่งหน่อยชื่อ
อืม
เอาไม่ไม่เชื่อมฟรีก็ได้
มีแซ่บ
ไม่เชื่อ
แม่มาแม่มากินตามมาไหม
ข้าวเดียวหมด ไปเจอได้หนูค่อยได้ มันละ
ใส่ข้างได้
โอ้นางไฟชื่อชำนั้นเถอะบอก
อืม
แม่มันละไม่ยอม
มันลุก
ยังสูงไฟอยู่ ใส่เอาก่อน
แกงบอลโคนะ
โคเนาะ
อืม
ผักโคผักแกง
โคเชื่อ
ใส่น้ำหลายๆในพอได้สูตร
บุพัก
เฮ้แล้วเนาะ ผักหมุนใช่บ่นี่
จำนั้นแล้ว ตัวนี้เฮามาตำแจ่วนะ
เป็นแม่แตงโม
ตำแจ่ว
แยกหน้า
แกงเชื่อนกนี่นะ
เมื่ออยู่โยนไปที่สามถึง
โอ้ยล่ะ
ฮ้อน
จี้บาทนี่ เออ
จี้มีน้ำโคนะ
เมื่อโคตรเฮินก็ได้ปันเดเนาะ
อืม
คืนนี้อัน
อืม
อ๋อคือมานแท้มันนี่ได้จักโต
เดี๋ยว
จักไม่นับแต่
อ่าตกมันนี่หมานดีแล้วเนาะ
อืม ยังอันบาพมมาท่านมาหานหนูวายทั้งหมดอันนี้
อืมหนูเมา นกมัน
เอ้ย
กระตวง
นกกระโต้ง อ้อแม่ตะกับ
เฮ้ยดังนึงกลับกลับ
พอจะพยายามกราฟน้ำมาวาดละคืนนี้
หนูเอาไปป่ะ
เอ็น
เช้านี้นะไว้พยายาม
อืมหนูเอาไป
ไม่
กราฟ
ละ
หาละ
ได้จากโตนะ
นับด้วยฮัน
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด
สิบ
สิบตัว
โตคือเก้า
วานนี่สิบมื้อนี้สิบ
สิบเอ็ดตัว
สองมือได้สิบโตบ่
นี่ก็โคนกนี่เชื่อเคิงปรุงแล้วเพลือมาแล้วเอาไปโค อืม
อีบอกก็คือเดี๋ยวติ่งอีบอกอะเบา
โอ้ยโคเชื่อชิเลอร์จู่ตั้งในบ่ลามมันนะท่านจู
มาครับ
โคนกบ่แม่นบ่
อืมโคนกนี่นะ
ค้างหม้อขึ้นแล้วบัดนี้ เป็นจะได้กินจะบ่หืม
ป่านนี้ไปเวียนไพ่กิน โอ้ยห่านห่านอ้าว ได้อยู่แล้ว แบบนี้แหละมอความ
จะชมนี่แหละจะกินตาม
นี่นะพดกับพดค้างหนึ่งทุกคนเลยไพ่ไปถึง กระแต สอง
สองตัวนึง สาม สี่ ลูกมัน
คือวาดนี่ดอก
ห้า
สิบละเด้คืนนี้ สิบเอ็ด สิบสองโต
อันตักสองถ้วยบ่
ชอบ อืม
เฮียงละตุ
ถ้วยหนึ่งก็ได้จ้ะ
ลามนี่ก็แห้งลาโต
อืมแต่เก่งกินข้าวก่อน มาครบแล้วก็
โคไปเลยนะโคบ้างนะโคโคนก
นก อืม
นกอันไปก้านเมื่อคืนนี้นะบ่
อืม
ถ้วยเดียวถ้วยเนาะ
อืม
หมดแล้วบ่นี่
อืม
บางตะเดียหลายเติมเนาะ เต็มถ้วย
ก็เล่น
ตัวเดียวเพิ่มมีกัน
ก็เล่น
ก็เล่นนำ
ก็เล่นน้อยนึงตัวนี้น้อยนึงเด้อ
ไปยิงเอาก็เล่น หืม
อ่า
อืม
ท้องเพื่อห้อง <laughs> ท้องห้องกินข้าวเลย
อืมท้องว่ะ
หมดแล้วบ่นี่
สายละ ไปไปกินมาเนี่ย
ว่าไปอาหารเช้าฮะกะ
ก็ประมาณนี้
โคนกตัวนี้
เพื่อคือ
ลามบ้าง
เข้า
พวกเขาบ่
อืม
เราแล้วสิได้มื้อละ
ไปกินเฮากะ มือ
กินอยู่บ้าน
โคโนกับ
กินข้าวกันได้ทุกคนเด้อกินข้าวยากกับ
ลามบ้าง
ก็กินอยู่บ้านก็อิ่มไว้
เมื่อได้มื้อนี้นะ อืมหลายปังโน่บ่สุดๆไม่ใช่ปังโน่หลายไปเลย
เอาเสืออะไรมัน เห็นบ่อยห่างนะ
ตัวนี้ผักป่ะ
ตัวนี้ค่ะ อือ
มามาช่วยเจียบ่
เอาเลยนางต่อไพ่ดู
ก็ห้องหากินโป้ตาม กงไม้ตายอะ
ก็หอก
อืม
น้าอม ลองข้ามมึงได้ไหม
อีแม่ว่ามก
ไปหาใส่มาเนี่ย
เลาะสายเตยลง
พ่อนี่มันก็นี่นะผมนะมึงมา
ลงแกงพวกว่านะ
เนี่ย
เลาะลงไปฮอดห้วยพานะ
ทำมาให้มึงกะ มันคือเพื่อน
กลับคืนมาเบนนก มาให้โค้ดคำทางให้เป็นเนาะ
หมุกอิ่มแล้วบ่
อีมา
พาอยู่มือบ้าน
กินปิ่งปลาละ
เลาะมาแล้วก็ขึ้นมาโอ้ยสิงอกนี่เหือกลับขึ้นมาเลย
มันไหนบอกว่าเอออีมาด่า
ล็อกหน้าจอเดี๋ยวมันพูดห้องออก เจ๋งมาก
มันน่ะจะบง
ไม่ก็ได้
แต่ก็ยับเอาเลยล่ะอ่ะนังแบบนี้อยู่
เมื่อกินตีนกก็
กินไม่ได้ค่ะเนี่ย แม่เอาตีเราไปกินนกแม่เอาตี กินนะ อะไร น้ำมันเสียบ
เยอะ หนูแต่มันไม่กิน
เยอะเยอะผู้นึงจักเพิ่ม
มาป้าเริ่มกินได้อยู่
มีเห็นซ้ำ
กินเลยเจ้า
จักทายไปเลยอยู่สาย
กินข้าวกันเด้อทุกคนเด้อกินข้าวเช้า
แคมสายไว้ตัวท่าน
ครับ
ยัง ยังเด็กๆมาแบบ เร็วเห็นแต่พอแต่เงายังพุดพุดคืนละคือยานเลย
เขาก็เห็นตัว
ยานผมมา
ก็ยัง
อีละมุก
ก็ยังชอบเบิ่ง ก็เหาะแนน
หืม
แต่ลงหากินตามที่ชัดๆ
เนื้อเขาย่าแล้วนะ
อืม คุณจะปลาชมมาเสียบเนาะ อืมเสียบเลย
พี่ล่าพ่นยังไม่ได้ก็ห้องอ่ะ
ข้าวกินน้ำแล้วก็พาเด็กกริบเคิง ปุ่นบ่พมากอะเตรียมซื้อก็ชอบ
โย ป้าไปได้ย้อนนี่คือไข่ก็ไม่
แม่นดังไพ่เชื่อมั่นนะนะ อ่ะเออ
ตัวนกนั่นสิค่อยเอาแล้วได้
เอารถแล้วอีได้เตอเอารถ
อืม
ค่อย
นี่อันนี้หนูสด
ค่อยเอานกกระโตง
วาดเพิ่นปั่นแล้วล่ะ อันนั้นปั่นหนูแห้ง
เอา อันนี้นะ
นี่ปั่นหนูเมื่อกินตะเฮินทุกคน
มีกระแตอยู่ป่ะ
อืม
มีดอกกระแต
เป็นปลาส้มข้าวมือปั่นตะเฮิน
แต่สองตัวเมื่อคืนนี้นะ
นี่หนูสดกะคนละกองบอกมาเพิ่นเอาแล้วล่ะ
กระแตบิมีได้คืนนี้ได้ แม้นบอกกระแตนะนูทุกมัดได้เลย
หนูหางยาวๆนะ
คือบอกกระแตตัวหนึ่งบอก
เมื่อฟักคน
เด้กระแต
กระแต
ทางบ้าน
นี่
กระแตเออแม่นละกระแต
กระแตสองโตแต่สองโตข้างนอก
กระแตนะ
เปิดจะได้ตัวเลือก
หางมันสั้น
เอา
อันนี้ก็กระจ้อนในตัดโหมันนึง นี่ก็กระจ้อน
กระจอนทั้งหมดนะ ตัวบีตัดนะกระกระจอนตัวเฮาโคยังบิดนั่นเนาะ
อืม
ฮะ
ตัวนั้นเฉยจะชุกพอกละแล้วคอยปิงนั่นเบิ่ง เรื่องเหี่ยวก็ได้
นี่
โอ้ยจะได้เต็มมันก็ได้แล้ว
มาปั่น
ในปาดล่ะ
ปั่นหนูเมื่อกินตะบ้านเมื่อฝากคนทางบ้านคนทุกคนเลยทางนั้นก็พา
เอาพ้นยัดเจ้าอี
เหี่ยวคักอันนี้เนาะ
เดี๋ยวเก็บ เพิ่นเก็บของถ้า ปันเอสสามพูดเตบอกมาว่าหนูเป็นเพิ่นเอาไปแล้ว
เอา
อ่า
ล่ะ
เอาบาทนี้
ลุยไปเลยไพ่เจียว
เอาแม่ว่าพ่อมา
เอาแม่เอาก่อนเราได้
เอามาจ้อย
เอากองเลยเจ้า
พอ
เอาไหม ไปปานละ
นี่
แม่ตะโมเซอร์นี่บ่
เออเจอกระตานี่แหละ
เอากระปันนก มา เอานะ
เอาโอนเลอะเอาตัวใด
อ้าวเจอกระต้านี่เจ้า
นี่ เลอะเอาโลด
เอาตัวหลายๆนะโอน
เออ
เอาข้างนี้ละเฮาเถอะ
เอาตัวลายๆเลย
เอาตัวละลายบ่ เลอะเลอะดิ
เออตัวนั้น
โยจะได้ตัวเลอะก็เอา
เอาเจอกระต้าเลย
อืมตัวนั้นรอดเฮานะ ฮุบมัดรอดฮุบมัดสองกอง
เอาตัวนี้โหลด
ว่าผมมาให้แล้วแหละ
บ้าเฮาข้างนี่มีได้ให้
เราพ่อมาเพิ่นก็เอาละ
ข้างนะ
เขาวอดเลย
บ่วาดผู้ได้ให้ อืม
บ่แม่นแนวเยอะให้
ถูเอาบ่
อืมนี่หนูดิบอีกกองนึงมก อืมเอานั้นบ่โธ่
ผมมาพันมีอาบ่หนูดิบอะ
เลอะเอาตัวลายเลย
บ่เก่งเจอ
โอ้ย
เฮอเฮอเอาเลย
ตัวนี้
มี
อันนี้
อืม
การเก่งเจออี
อันนี้ละตัวใหญ่เลย
เอาแต่ตัวแห้งนี่ก็พอแล้ว
เอาโลด
ไปจอด
อืมเอาเจอเป็นอย่าง
อันด้วยนะ
นั่นลากองนั่นน่ะอะไรเบนหมดไปสิ
ไปจะได้พาเดี๋ยวมือก่อนมาเลย
นี่นะ ทั้งตัวแห้งทั้งตัวดิบนี่เอามือเขาอยู่ตะบาน
เอาไม่โม่
เป็นโมเก้าไม่โม่บ่
อืม
เออยังเป็นโนอยู่ถุงเกิบเขาให้เนาะ
เออถุงมาอยู่นี่เนาะ
อืม
เอามาถุงอันนี้นี่เด้มวยหม้อมวยนะ เนี่ยที่เริ่มมวย
เออที่เปอร์เซ็นต์เหลือเก้าเปอร์เซ็นต์
เอามาเก็บเคืองนะพี่นะ อันนี้ถ้วยกระโบง ตัวนี้นะเอาไว้อยู่ตะป้าไอ้แรมเมอร์เคืองพวกนี้นะ
ถึงด่านพระจันทร์ไม่เริ่มแม่
อืมเดี๋ยวมีละไปจันนี่ละ อืม ยังโคกนี่ นี่ อันนี้เอาไว้อยู่ตะป้านะไล่นะ ไล่เอาไม่ไล่ไล่ นิดมุก
ต้องทับทั้งทางนั่นเลย
นี่นะเครื่องของเฮากะเก็บแล้วมาละ เก็บโตเยอะเมอแล้วบัดนี้กะ อ่ะ หลังจากที่เฮาอันปั่นเครื่องปั่นของไปเลยกันแล้วมาแล้วทุกคนเฮาก็จะได้เมอ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพลงเท่านี้ก็ขอเข้ามาขอบใจ ผู้ติดตามนะครับส้มคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อทุกคนเด้อ